พามาเบิ่งผักเสี้ยนจ้า หลังจากที่เอาต้นเป็นผักเสี้ยนป่า หลังจากที่เอาต้นมาปลูกไว้ในบ้าน ก็ได้เมล็ดดู อันนี้สิกลิ่นออกกระเทียมเลยจ้ะ เพิ่นเอามาคั้นผัก มาคั้นส้มกัน แซ่บ ผู้ใดเก็บได้หลายๆ คั้นส้มแช่ช่องฟรีซไว้ก็แซ่บ เดี๋ยวพาเบิ่งรอบบ้านจ้ะ กอนี้เป็นกอที่สอง จริงๆ อะ ตรงนี้เป็นตรงแรกที่ปลูกไว้ เอามาปลูกแค่ต้นเดียว แล้วเขาก็แผ่ออกมาได้กอ ปีหน้าอาจสิได้กอบักหลายอยู่ ก็งามอยู่ ปลูกไว้ ตอนนี้ก็บ่ทันได้เฮ็ดเก็บ บ่ทันได้ทันได้เก็บ บ่ทันได้กล้ากิน เพราะว่าเฮ็ดงานกับคนหลาย ทันได้กล้ากินกระเทียม เดี๋ยวไปเบิ่ง ซุมยิบๆ ย่อยๆ เห็นบ่ เอามาปลูกไว้ เอามาแค่ต้นเดียว เอาข้างทางหลังจากเลิกงานแล้วก็เลยถอนมาปลูกไว้ ตั้งแต่ พ.ศ. สิบเก้า เอ่อ พ.ศ. สิบเก้า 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 ยี่สิบ นี่แหละ ตอนนี้ได้ได้สองกอละ แล้วก็บ่รวมต้นน้อยๆ นำ แล้วก็พามาเบิ่งกระเทียมป่า อันนี้ก็เอามาปลูกไว้บ้าน เอาเม็ดมาหว่านไว้ แล้วก็เอาต้น อ่า เอาต้น ถอนต้นมาปลูกนำแหน่ แต่ส่วนมากอะ พวกนี้สิเป็นเมล็ดมันนะ เนี่ย ดอกกระเทียมจ้ะ เพิ่นสิเอาเก็บไปผัดเนาะ ปลูกไว้ก็บ่ทันได้กิน กินแหน่ ตั้งแต่กี้ก็กินอยู่ แต่ตอนนี้เฮ็ดงานในร้านเนาะ ย้านเขาเหม็น ย้านคนเหม็น ก็เลยบ่ทันได้กินอยู่จ้ะ อันนี้ก็เป็นอ่าผักกูด ที่เพิ่นเอามาอ่าที่เพิ่นเอามาผัดนะ อันนี้แซ่บๆ เด้ เด็ดประมาณเนี้ย เด็ดประมาณเนี้ย อันนี้ก็เอามาปลูกเด้ เอาจากคลองมาปลูก จริงๆ มาปลูกแค่ประมาณสามต้นนะสิได้ อันนี้ได้หลายกออยู่น้องจ้ะ นี่ก็ต้นหนึ่ง แต่ก็ตั้งแต่เอามาปลูกก็บ่ทันกินอยู่ มันน้อยอยู่ มันแพร่หนึ่งสองสาม อยู่ข้างพุ้น อันนี้ก็แม่น มันแพร่ อันนี้ก็แม่น แล้วตอนเพิ่นเฮ็ดฮั้วเพิ่นก็ถอนออกอีกกอหนึ่ง กอนี้งาม ที่จริงเขามักน้ำเนาะ ถ้าอยู่ใกล้ๆ น้ำนี่สิแบบงามขนาด อันนี้สิแม่นเพิ่นแผ่ละ ถ้าแผ่ออกหลายๆ จักหน่อยก็สิได้กิน ผัดอยู่นั่นน่ะ ต้องกินเด็ดยอดจั่งสิกิน เด็ดยอดแล้วก็ไป ต้มลวกใบออกก่อนเนาะ ลวกน้ำ ต้มน้ำ ลวกลวกน้ำนะ ลวก แล้วก็เอาไปผัดน้ำมันหอย ผัดคือผัดผักบุ้งแซ่บแซ่บกรอบๆต้นจะเป็นเสีย สิบ่มีอ่าเขาเอิ้นหยังก็ขนหลายๆนะ ปลูกไว้ ริมรั้ว รั้วบ้านก็กินได้ ไปละ